เราจะมาอธิบายเรื่องว่าเฮ้ยทำไมรถเฮียตีเนี่ยมีเครดิตอ่ะเคยผ่อนสินค้าแค่เดือนเดียวเนี่ยเฮ้ยทำไมไปจัดเฮียตีแล้วเฮียตีบอกฟรีดาวน์ได้เฮ้ยทำไมอ่ะผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีเครดิตต้อง
ค่ะ
5 เดือน แต่ผมไปจัดไฟแนนซ์ที่เต็นท์อื่นเฮ้ยเขาบอกให้ผมต้องดาวน์ 20% น่ะเพราะอะไรเดี๋ยวเฮียตีก็จะมาแถลงไขกันให้ฟัง
โอเคค่ะ
นะฮะก็คือมีธนาคาร CIMB นะเฮียตีระบุไปให้ชัดเจนเลยก็ได้นะผู้บริหารนะ MD ของธนาคารก็มาคุยกับเฮียตีนะมาคุยกันว่าเฮียทำไมขายรถเฮ้ยมีรับประกันอะไรเงี้ยบอกเอ้าผมเนี่ยนะก็คืออยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆไปธนาคารก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโชว์รูมตี๋รถสวยนะถ้าลูกค้ามีเครดิตแค่เดือนเดียวและมีรายได้2เท่าของค่างวดผมให้ฟรีดาวน์ไปเลยนะเต็นท์เฮียตีนะผมให้เลยโอเคนะก็ไม่ใช่เต็นท์เฮียตีเต็นท์เดียวในประเทศไทยนะที่ได้เงื่อนไขตรงนี้ของธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
CIMB อาจจะมีอีกหลายๆเต็นท์แต่ก็มีไม่มากนะมีไม่มากทางธนาคารจะคัดเลือกเต็นท์ที่ขายรถที่มีรับประกันโครงสร้างกับรับประกันเครื่องยนต์นะอย่างเช่นรถคันนี้นะก็อย่างเช่นว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Okay.
ธนาคารอาจจะให้100 บาทแต่พอมาอยู่ที่เต็นท์ตี๋รถสวยเนี่ยทางธนาคารเขาให้135 บาทเลย
อ๋อ
นั่นแหละครับมันเลยเป็นที่มาก็สามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ใช่เฉพาะธนาคาร
ใช่
CIMB เท่านั้น
ค่ะ
ที่ให้ราคารถของเราสูงกว่าที่อื่นทุกๆธนาคารเลยไม่ว่าจะเป็นเกียรตินาคินไม่ว่าจะเป็นธนชาติไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
AY กรุงศรี AY คือกรุงศรีหลายๆธนาคารนะโอริโคนะฮะกสิกรไทยเพราะว่าเขามั่นใจในคุณภาพรถของเราเฮียก็เลยแถลงไขที่มาที่ไปนะ